ก็ต้องลองเจ้านี่
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาจอยไมค์ครับกับ
ก็อาจจะมี เดี๋ยวก็จะมี
มิสเตอร์
เพื่อนเรานะครับ
เอ่
ชื่อว่าเอ่มเดวิ
อ
ลนะครับ
Mister Dark Angel คุงนะครับ
เพื่อนผมชื่อเดวิลนะครับ
อุ้ยผมเข้าเลยเชื่อเชื่อเปิด Wi-Fi ยังครับ เอ้ย Mister Dark Angel เปิด Wi-Fi ยังเหรอครับ
ไม่ได้ชื่อเชียนทั้งไหนอย่าเรียกชื่อมั่ว
บอกว่า Mister Dark Angel ครับ
เชียนมันเชียนมันชื่อเก่าเว้ย
Mister Dark Angel เปิดเปิด Wi-Fi ยังเหรอครับ
เปิดแล้ว
ผมไม่เห็นเซิร์ฟคุณเลยครับ เจอแล้วครับ นี่ครับเราก็จะมาจอยนะครับ
แท็กมาหาเขาเลย
นี่ครับ เราก็แอบเขียนนิดหน่อยนะครับ
เฮ้ยเขาเกือบตีโดนแกขุดไม้อยู่
อุ้ยเฮ้ยด้านหลังแก้ผ้า
อืม
ด้านหลังแก้ผ้า
ช่างมันเถอะ ไม่สนใจแล้ว
<laughs> ตลกว่ะ ไม่ได้แก้ผ้าเขาเรียกว่าทาสีเนื้อ จริงๆร่างกายก็สีเนื้ออยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมก็โลดแล่นก่อนนะฮะ ดูครับดูครับ
แกสร้าง skin ให้เขาหน่อยดิ
เดี๋ยวค่อยสร้างนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไม่สร้าง skin อะไรเลย
ดูครับดูครับ
อันนี้ก็มาเป็น นี่มันทำเป็นบ้านโดยเฉพาะเลยค่ะไม้ขาวอะ ฟ้าจะแยกกันอยู่หรือว่าอยู่ด้วยกันดี
เออเราก็คงต้องแยกกันนะ
โอเคได้
เฮ้ย เออ แยกแยกแยก ก็ขอใช้อะไรบางอย่างนะ
ก็ขอสร้างบ้านสูงๆเด้อ
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีพวกซอมบี้มาเกะกะลุกราน
นี่ครับเราใส่หัว creeper ครับ
ไหนเอามาจากไหนอะ
เสกเอาครับ
สิ เลว
ก็เราก็เสกแค่หัว creeper ครับ เราไม่ได้เสกอะไรมากมายนะครับ
อีอีวัว
งั้นเดี๋ยวผมขุด
แกคิดว่าแกจะรอดนะ
ผมขุดไม้ก่อนนะฮะ ผมผมก็จะเสกของครับแต่ผมไม่โกงนะครับ ผมก็เสกของบางอย่างนะครับ
ฟ้าอย่าขี้โกงดิโอ้ย สร้างบ้านเอามันสร้างบ้านมันตรงนี้นี่แหละ ใช้ให้หมดเลยนะครับ
ขุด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 
มันมันเถอะ
ทุบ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 ขุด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 ทุบทุบทุบนะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ป่านนี้ Mister Dark Angel คงจะจมน้ำที่ไหนนะครับ
แต่
เราก็ไปจนภัยด้วยกันนะ ป่านนี้
เออ
ป่านนี้คงจะแบบทำอะไรผิดพลาดแน่นะครับ
สองสาม
ขุดขุดขุดทุบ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 ขุดขุดขุดทุบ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 
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมผมอาจจะทำบ้านได้ไม่ค่อยสวย
ต่อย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  เราก็ไปเฮ้ยต้นไม้เต็มเลยวาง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 ให้หมด ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไม้ธรรมดาก่อนนะครับตอนแรก แต่แต่แต่บางทีผมขี้เกียจเล่นผมใช้ดินเลยครับบางที
เออตก พื้นที่ส่วนนี้เป็นของเรา
แล้วก็ขุดขุดขุดทุบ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 ไปเรื่อยๆนะ ขุดได้ไม้สักหกสิบสี่กันเหรอฮะ ผมไม่ใช้เยอะหรอกครับ
แหละ
ก็ขุดมาหกสิบสี่อันนะครับเพื่อ
เพื่อเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับ ก็เพื่ออ้าวขุดแล้วอ้าวเนี่ย
เราจะทำบ้านแบบซิกแซก
เพื่อทำให้มีแบบได้ไม้เยอะๆครับ เอาดิน โอดินซอสนะครับท่าของฟูริโอครับโอ้มันเกี่ยวอะไรเนี่ย ตอนนี้เรากำลังใช้หมัดเออ
แต่เพิ่งลึกเดือด
หมัดเพลิงเลือดเดือดเออใช่ครับหมัดเพลิงเลือดเดือดต่อยอยู่ครับไม่ไม่เกี่ยวไหมเนี่ย แล้วเราก็ต้องเออ ไม้ครับ ขุดไม้ไปให้หมดเลยครับ
บ้านเขาก็อาจจะไม่สวยนะครับเอ้ยบ้านผมก็อาจไม่สวยนะครับ
ขุดขุดขุดทุบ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  ตืดตืด ตืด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 
เออตายแป๊บ มีห้ามจอย เดี๋ยวแกทำบ้านฉันเลยอีก
มันทำเละเลย
โอ้ยต้นไม้ต้นนี้สูงว่ะ
เออ ไม่เป็นไร เราสร้างใหม่ได้
จอจอยด้วย
เราเตี้ยครับเราเตี้ย
จอยด้วยอ่ะ
โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอวะ
โอ้เจอพี่ฟ้า
ขุดไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะไปหาไม้ฝั่งนู้นนะครับ
จริงๆผมอาจจะขุดไม่ถึงคนสิบสี่อันก็ได้ครับ
อยากจอยด้วยอ่ะ
ฝั่งนู้นเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ครับ
ฝั่งนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าเราจะ ได้แค่ไหนครับเดี๋ยวกลับมากันนะครับ มีห้ามจอย
ต้องกระโดดฮะ
แป๊บหนึ่งเสกไม้แป๊บ
เฮ้ย เชื่อว่าพูดจริงเว้ย
ไม่ได้พูดเลย เขาไม่กล้าพูดหรอก
ทำไมต้นไม้ต้นนี้มาเยอะจังเลยนะครับท่านผู้ชม
ผู้ชม
โอ้ยไม้ก็จุยไปด้านนอก ขุดง่ายอ้าว บักนะครับบักมีบักมีบักสตาร์บัคนั่นมันร้านขายกาแฟ
เหรอ
ร้านขายกาแฟที่ถูกที่สุดในโลก
อยากจอยด้วยอ่ะ เอ็มหมดแกเราอยากจอยอ่ะ ขอเธอ ขอจอยเนอะ อุ้ย
โอ้มี
โอ้ยจะหลุมอ่ะ
ตอนนี้ก็มีคนมาจอยอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ครับผม A I M Y ครับ
แล้วครับเราก็จะไปหามากันได้แล้วนะครับ
ไม่มีใครเห็นฉันหรอก
เชียร์นะ Mister Dark Angel ครับให้คุณ
ครับหกสี่อัน
อามิซาซาเข้าไหมครับ
ให้ก็ได้ชิ
แต่แต่ว่า <laughs> มันชื่ออามิซาซาครับแต่มันใส่ชื่อรันโมลี่เฉยๆอ้าวเจอแอปเปิลครับขุดไปเจอแอปเปิลเฉยครับ
เอาเจอบ้าน
บ้านฉันห้ามห้ามใครแตะ
มาต้นไม้ให้หมด
อีออย
เมื่อไหร่ไม้จะครบสิ
ต้องตั้งเองเหรอ
เออฉันสร้างเออต้องสร้างเอง
อืม ไม้หาจะอาจจะหายากหน่อยเด้อเจอคนบางคนขุดไปหมดแล้ว
มูขอมูขอ
ขอโทษนะเขาขุดไปหมดแล้วเขาต้องข้ามฝั่งไปขุดอ่ะอีฮับฟ้า
พี่ฟาร์มพี่ฟาร์มขออยู่บ้านพี่ฟ้าก่อนได้ไหมล่ะ
แต่ไม่มีเตียงให้แก
เหรอ
ก็หาไง
จริงๆจริงๆอยู่ก่อนก็ได้นะ
ก็เจอไม้แล้วต้นหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวข้ามเกาะไปขุดก่อนมีต้นไม้ต้นเดียวโดอยู่เลย
นั่นน่ะมุเจอต้นไม้เต็ม
ทำไมเรามาอยู่
ครับ
เลย
บน
เราแบบข้ามไปขุดฝั่งเลยนะครับอีกฝั่งนึงเลย
ตอนนี้เรากำลังว่ายน้ำเอ้ยความหิวลดครับกินแอปเปิลแป๊บผมเพิ่งเก็บได้ อ่า
แอปเปิ้ลอยากกินสิแม่จ๋า
แต่ เรายังความหิวเยอะอยู่แล้วเช่นมีความหิวไหมนะ
สามหลอดสี่หลอด
เขาลดไปสามหลอดแล้ว
บักมีบักครับมีบักครับ
ทำไมมันถึง เช่นใช้โหมด difficulty ขั้นอะไรเนี่ย ขั้นแรกใช่ไหม
สาม
สาม
อืม
เพื่อความมันใช่ไหม
อืม
ขั้นสี่เลยไหม
ขั้นโอ้ยจะเอาจริงอ่ะ
ไม่เอา
โดนบึ้มโดนตีรอบเดียวตายเลยนะ
พี่ฟ้าอยู่ไหน
ขั้นสามตีรอบเดียวเหลือครึ่งหลอดนะฟ้า
ไม่ถึงขนาดนั้น
ว่าได้เนื้อบัวมาเล่ากับหนู
เนื้อบัว
<laughs> สงสัยสงสัยอามี่จะเอาไปไหว้ใครเหรอ
พี่ฟ้าอยู่ไหน
อามี่ซาซาจะเอาไปไหว้ใครก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม
แล้วพี่ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
ขุดขุดขุดเออจริงๆเราไม่ต้องหกสิบสี่อันก็ได้ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาตัดไม้กันก่อนนะครับ
เอา เอาห้าสิบห้าอันก็พอครับ
จะบอกครับเราจะบอกเดี๋ยวเขาข้ามไปตัดแบบเขาข้ามฝั่งไปตัดเลยอะฟ้าเชื่อไหม
เขาข้ามฝั่งมา
แบบฝั่งนู่นอะนู่นอะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เดี๋ยว
ทำไมไม่เห็นแน่เลยเพราะมันไกลลิบลิ่วเลยอะ
ไม่เห็นพี่ฟ้าเลย
โอ้ยอะไรกันหรือกัน
ผมแบบ
จะสร้างบ้านเองก็ได้
กว่าจะเจออะคะแบบเดินทางลำบากมาก
มึงสร้างบ้านอุ้ยเองก็ได้พี่ฟ้า เพราะไม่มีใคร
อุ้ยจะกลางคืนแล้วครับรีบสร้างบ้านครับ
ครับ
ความหิวแม่งยังอยู่อยู่เลยครับเรา เออแต่ผมก็อยากรู้ตัวเองนะคะว่าจะใช้ Mcpe Master อะไรถ้าถ้าจะเสกแค่หัว creeper นะครับอุ้ยเจอแกะ
นี่แกะน้อย
มีพี่ฟ้าไหน
เย่ได้แกะแล้ว ดิ
แกเจอด้วยเหรอเขาก็เจออ้าวได้ขนแกะมาหนึ่งขนนะครับ
เออ ขน
โอ้เจอวัวครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับดาบมาก่อนครับอ่ะจะกากระบาดทำไมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม
เสือกลัว
โอ้ยสอง
ติด
สองชื่อ
เฮ้ยแกะน้อยแกะน้อยแกะน้อย
เออเรียกว่าน้าคนดูก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่น้ำ
สามแล้ว
สะใจเลย
เฮ้ยฟ้าห้ามแย่งคนแกะเย็ดได้แล้ว
ตอนนี้เราก็
ฟ้าอยู่ไหนวะข้าวบัวยัง
ฆ่าเมื่อกี้
อยู่ด้วยกันไปซะ
ต่อไป
กูอยู่คนเดียวมีมาแค่สาม
อ้าวเฮ้ยลืมขุดโต๊ะครับ
เงียว ไปสร้างบ้านต่อแป๊บ
เฮ้ยขุดแล้วขุดแล้วโอ้ยความจำผมอะไรเยี่ยม
แล้ว
วิ่งมาอ้าวเฮ้ยเลือดเลือดเลือดอ้าวเมื่อกี้เนื้อวัวอ้าวได้สามชิ้นลวด
อันนี้ใครวะน่ะพี่ฟ้ามี
อย่ายุ่งกับฉันโอ๊ยตีฉันทำไม
กินอามี่อามี่ระวังตายเด้ออ้าวอามี่
ใครวะ
spider
อามี่เฮ้ย spider เหรอ
ใครวะ
spider ครับ
ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ spider ธรรมดา cave spider ด้วย
อ้าวใครไม่ตีอ้าวคิดว่าซอมบี้ตีสุดท้ายก็เป็นอามี่ซาซา
ขอกิน
หนีแป๊บ
เดี๋ยวผมมาช่วย Mister Angel คุณนะครับนางฟ้าแต่สู้แต่สู้ skeleton แต่
เลือดตูเหลือ
เราคือ devil วุ้ยอย่าอย่ามาสักสีปีศาจตัวจริงอยู่นี่ จริงๆให้ Mister Angel จัดการก็ดีครับ เออไม่ใช่ละ
เลือดเหลือหนึ่งครึ่ง
เฮ้ยเรารีบหนีเร็ว สร้างบ้านสร้างบ้านเฮ้ยขุดเฮ้ยสูตรสูตรในตำนานไปอยู่ในดิน
เงี้ยว
เฮ้ยสูตรในตำนานจริงเลย
เอา
เดเด
อันนี้ใครวะ
เด
พี่ฟ้ากูจะนำพี่ฟ้าไปเนี่ย ใครวะ
ตอนนี้เราอยู่ในดินก่อนนะครับ
ห้ามใครมายุ่งกับฉันฉันเกลียด
เอาใครวะ
ฉันเกลียด creeper ที่สุดในโลกเลย
ไอ้น้องปังจะฆ่าพี่พี่ฟ้าช่วยด้วย
ตอนนี้เราอยู่ในดินนะครับ
พี่ฟ้าช่วยด้วยมุนนจะเดินกันค่ะ
ไม่นะ
อามี่ตามมาอยู่ในดินกับพี่ดิ
บ้านดู
เราไม่เชื่อ
โอ๊ยโอ๊ย skeleton แม่งดักอยู่ด้านบนปิดปิดปิด
ไม่เชื่อเอง
เราออกไปไม่ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยากมีด้านบนอะ
เอา
เฮ้ยชัว
แกแกจะลงมาได้แล้ว
เอาทำไมกินไก่แล้ว
โดน skeleton ยิงอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอามี่ อามี่มันจะกินไก่มองแกเป็นเนื้อไก่มันคือเนื้อซอมบี้
อยู่ด้วย
อุ้ยโอ้โหลูกธนูแม่งปัก
อยู่ด้วย
ลงลงมาก่อน
ทนมา
เชื่อจะลงมาได้ไหมไม่ต้องอยู่บ้านใช่ไหม
กูอยู่นี่
ลงมาลงมาไหม
<laughs> อยู่หลังมึงอ่ะ
ไหนลงมาดิอ้าว
<laughs>
เอาเฮ้ยอย่าอย่าทะเลาะกัน
ตีฉันทำไมฉันเหลือเลือดแค่สามขีดเอง
เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
ตายแน่ๆของงูหนึ่งหมื่นกว่าจะหายแล้วค่ะ อีซอมบี้เวอร์ไปเชียน
เฮ้ย อีอามี่
ฮะ
มันขโมยของฉันฉันจำได้ฉันไม่มีสี่สิบสี่อันของฉันหมดเลย โอ้ย
อะไรอ่ะ
แต่ว่าฉันไม่มีแค่สองอันนี้
อามิส
แต่ว่าของนี้ของฉันหมดเลย
จริงๆตอนนี้เราขึ้นมาได้แล้วนะครับ
อามี่ขโมยของพี่ทำไมเนี่ยออกจากเซิร์ฟไปเลย
นะครับ
เฮ้ย เอาฟ้าเอาไปไม่บอกกันเลย
ตอนนี้ก็ออกมาอย่างสำเร็จรูปนะครับเฮ้ยนั่นมันบะหมี่
ไม่รู้อยู่
ตอนนี้ไปเรื่อยๆนะ skeleton ใช่ไหม
อีอาร์มี่โดนแม่งนี้
เราจะมาจนภัยได้ถึงเช้าหรือเปล่ามาดูกันครับ หลบแป๊บอู้แม่งเลงแม่นว่ะ
เฮ้ยมูจะสองคน โอเค
จะบอก skeleton เย็ดโด
ฆ่าซอมบี้แป๊บ เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วหนูจะตายหนูจะตายหนูหนูหนู เฮ้ยเกี่ยวอะไรเนี่ย
ขอหิวเลือดแป๊บ
เฮ้ยของของของต้องเยอะจะมาตาย
เฮีย
เฮ้ย มีเขาคนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่ตายสักรอบ
เข้าใจแล้ว
มัวตาย
skeleton นะครับ ใครแม่งกรีดวะแม่งรำคาญวะ
ฟ้าอือ
ตอนแรกว่าจะสร้างบ้าน โอ้ ของไม่ โอ้โหอย่าเพิ่งใครเก็บของนะ
ไม่เก็บแน่นอน
พี่ฟ้าอยู่น่ะ
โอ้ skeleton นั่งใส่เกาะ ตอนนี้เรา
ก็กูด้วยแหละอีเหี้ย
เกาะมันเกาะกลัว
นั่นว่าซ้
skeleton ใส่ได้ไง
skeleton ก็ใส่ได้อะ
ไม่เกาะกูแล้วแล้วแกให้ skeleton เหรอ
ไม่แบบเวลาตายแล้วแบบมอนจะเก็บของได้
ำพี่เช่นน้ำมูกช่วยข้า
มันเกาะแกเหรอ
เออ
แกเสกมา
ไม่ได้เสกเขาฆ่าซอมบี้แล้วได้มา
พี่เช่นเร็วๆรีบไปเข้ามุตีมันได้แล้วแล้วมันก็จะตายแล้วนะอุตส่าห์ช่วย เฮือตาย
เฮ้ย ตอนนี้เรามีแต่ตัวเปล่านะครับรีบวิ่ง
ช่วยด้วย
เฮ้ยความหิวลดอีกแล้วอะของหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวมาช่วยข้าได้พี่เชื่อ
ของ
อีน้องปั้นนี้มันโหดจริงๆนะ
ของหายครับรู้สึกเสียดายมาก
เออ
บุ่มฆ่าตัวเองตาย
ไม่ของหายอะหาไม่เจอเลย
เอออีน้องปั้นบ้านนี้ พี่เชื่อทำไมชุดเกราะมันโหดมากเลยวะ ชาร์ปเน็ตด้วย ช่วยด้วยพี่เชนผมโมตายตั้งหลายรอบแล้วน่ะ
แมงมุมครับ แมงมุม
ได้มาแล้วพี่ชุดเกราะอ่ะ
เห็นเราใช่ไหม
เฮ้ยอย่าขโมยฉัน
แมงมุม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 ตาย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 แล้วเราคือ
พี่ซอม
Mister Devil นะเราคือมิส ก็คือ Mister Devil นะครับ
มีซอมบี้บ้า
<laughs> ตกใจ ได้ยายแมงมุมได้ตาแมงมุมตาแมงมุมกินแล้วดีใช่ไหมครับ
แกจะมาฆ่ากูทำไม อย่ามาเก็บของของ
นี่ครับ
โยน
ของพี่ฉันนะอีซอมบี้
น้อยไหน
นะมุมุไข่นะตั้งแล้วแล้วมุก็จะ
อ๋อเฮ้ยของของเชียนของเชียน
มุ
คิดว่าของพี่ตกใจหมด
แล้วมุจะ
monster อยู่เต็มไปหมดแต่ monster ตัวไหนเก่งสุดตอนในตอนนี้นะ
แล้วมุก็ตายเพราะ
Skeleton
skeleton เก่งสุดเพราะมันยิงธนูมาอัดเราแล้วกระสุนมันไม่เคยหมด
เออดูดิมัวมัวเอาชุดเกราะไปพี่เชียนละ
เรามีใยแมงมุมแล้วครับ
มัวจะเอาไปให้พี่เชียนแล้วมันก็ตายอ่ะ
เออ
กู
เฮ้ยของเราเจอแล้วฮึไอซอมบี้
นะพี่เชียนมาดูดิชุดเกราะกระจายหมดเลย ชุด
ต้องสร้างบ้านใหม่แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุดเกราะแกกระจายหมดเลย
เชี่ยจะตายแล้วเชี่ยช่วยด้วยเขาเพิ่งได้ของของตัวเองมาเมื่อกี้เฮ้ยอ้าวเหมือนมีราคาหาย
อีซอมบี้มา ตายอีกแล้ว
เก็บของได้
อุ้ยเจอชุดเกราะทอง
เฮ้ยอย่าเก็บอย่าเก็บของเชียน
ฉัน ของฉัน
ไม่ได้เก็บ
เก็บมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
แค่ มึงแล้วมันก็เจอชุดเกราะอีกเกราะหนึ่งอ่ะ
ก็บอกเอาชุดเกราะฉัน
ทำไมเราไม่อยู่ใต้ดินกันจนถึงเช้าเลยวะ
มาเอาดิพี่เชียน
ไม่เอาฉันให้
ชุดเกราะทองนะ
เออทำไม
creeper โอ้ยอะไรนักหนาวะ มีแต่มีแต่สิ่งของดีๆทำให้เราสบายชีวิตสบาย
นั่นน่ะของพี่เชียนน่ะ
บอกว่าฉันไม่เอาอะ
เมื่อกี้เราอยู่แถวๆบ้านโอ้ตรงนู้นไงรีบวิ่ง
อีกอันนึงนะ น่ะ อันนี้นะพี่เชียนเอาไง
ทุกคนรีบเข้าบ้านพี่เลย
วิ่งแบบทัสึมากิโอโตชินั่นมันคาเซมารุนะครับเอ้ยแล้วผมจะพูดอะไรนักหนาวะ
อันนี้ของใครวะ
ต้องรีบวิ่งนะครับแจ๊
ทุกคนรีบเข้าบ้านพี่เขาเร็ว
วิ่งแบบคาเซมารุอิจิโรตะ
อันนี้ของใครวะ ไม่ใช่มูเหรอน่ะใช่ไหม
เฮ้ยแม่มด
แล้วแต่ไม่ใช่ข้ามูใส่ชุดเกราะแล้ว
นี่หมวกพี่ พี่ให้แต่พี่ให้แต่นั่นน่ะ
หมวกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มดมันเริ่มมีน้ำยาอะไรแล้วโอ้โอ้เชียนเชียนเชียนด้วย
เออพี่ไม่ให้แต่หมวก พี่ให้แต่ชุดเกราะ
เชียนติดน้ำเชียนเมื่อกี้เขาติดน้ำยาแม่มด
แต่ไม่ให้หมวก หมวกเอามาให้พี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเธอเธอแถวบ้านเชียนจำได้
สวัสดีครับฟ้า
เชียนเดี๋ยวเขาหาของอยู่เมื่อกี้เขาตายแถวบ้านเชียนตายเพราะใครเหรอ
มันเจอ creeper
เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
แม่หมดแรงแม่มดแรงน้อยแต่ว่ามันชอบใช้ยา
เออ
เออ เฮ้ยมีความหิวแล้วด้วยมีแต่โครงกระดูก
มันกินไม่ได้หรอก
ตัวมุก
ฉันหนูว่าทำไมของฉันหายไปเยอะจังที่แท้
เอาอันนี้ใครคะอ๋อ
นะ
เฮ้ยเชียน
พี่ฟ้า
เอ้ยอามีเดี๋ยวพี่ยังหาของพี่ไม่เจอเลย
มุกเจอแต่ชุดก้าเจ้าซอมบี้
อุตส่าห์จะเอาชุดก่อนหนังมันช่วยป้องกันเลย
แต่มีแฮกมาหาพี่ดิ
ถึงไม่ได้ไม่มี
ลืมไปว่ามี
ไม่มี เอล ที วี Master เว้ย
หาหาหานะครับ
หูของ
แล้วก็อาจจะโกงนิดๆหน่อยๆ ไม่นี้หรอก
อยากฆ่าตัวตายว่ะเอาของ
ฆ่าไปสิ
มาเอาของดิ มันจะตายแล้วน่ะของมู่ล่ะ
หนูไม่ชอบตายในลาวา
เหมือนกัน
แต่ลาวาทำไมรู้ไหมของของรู้สึกดีเลย
เออฟิว
เฮ้ยเมื่อกี้จำได้ว่า
เหมือนมันจะโดนเผาเลย
เนอะเมื่อกี้จำได้ว่าตายแถวดินนะครับ
ไม่ใช่นี่ของแกอะเอาไปหมวก
ทำโอ้ยความหิวเหลือแท่งเดียว
วางไว้
ไม่ใช่ความหิวเหลืออันเดียวเองอะ
ติดหมดแล้วใช่ไหมเป็นน้องปลายใช่ไหม
เราขอแอบสกับสกับนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ
โทรศัพท์มัน
พี่ฟ้ามีอาหารไหม
นั่นแหละปลายก็เลยไม่มีเล่น
ไม่มันจะเอาไปติด
พี่ฟ้าเอาอาหารมาให้มูด้วยดิ
ปลายแบตหมดแล้ว
ตกลงที่ติดกระจกหรือยัง
เราไม่เสกอะไรขี้โกงหรอกครับ เราแค่อาหารนิดหน่อย
เอาอาหารมาให้มูด้วยนะ ยังไม่มีอาหารเลย อาหารมาให้กูด้วย
ให้แล้ว
ไหน
อยู่ในมือแก
นอนไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
โทษที
เย่ได้หมวกเรามาแล้ว
เราก็จะฆ่าวัวกันนะครับ ของอยู่ไหน
ฟ้าอยู่ไหนฟ้าแท็กมาหาเขาดิ เขาจะให้ของสองอัน
ของมู่ไม่มีเลย
รับไปดีๆนะ
ขอข้าวบัวแล้วกันพี่ฟ้า
เอาไป
เอาสรุปว่าทุกคนมีชุดเกราะยกเว้นกูใช่ไหมเนี่ย
เอาเขากำลังโยนให้
อย่างเดียวใช่ไหม
ลงมา ลงมา
อุ้ยเจอหิมะ
เฮ้ยให้จริงเหรอ
เออ
เสกมา เรามีโอ๊ตติดไฟเลย
มูเจอ
เฮ้ยน้ำน้
มูเจอบ้านหิมะมูเจอภูเขาหิมะ มูเจอหิมะเดี๋ยวพี่เชี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะรีบแท็กไปหา เดี๋ยวนี้นะบัดเรา
นี่ไงพี่เชี่ยนมาเลยแท็กมาเลย
เดี๋ยวนึงครับเราจะไปหา
มูมูเจอก้อนน้ำแข็ง
ำเชียร์ฉันเลยไอไอวิชแม่งตามเขามา
มูเจอหน้าภูเขาน้ำแข็งขอไปกันเด้อที่ฉันแท็กมาหามูเลยลองจมน้ำเลยเลย ผมว่ายน้ำอยู่
ในเรื่องจริงมีไว้น้ำไม่เก่ง เฮ้ยเหรอฆ่าไก่
เก่งกว่า
น่ะดูดิพี่เชี่ยนน่ะมีน้ำแข็งด้วย
ดีใจเดี๋ยวพี่จะรีบไป
โอ้ยใครท
แท็กมาแล้ว
ใครทำวะำโอ้ย
มูเจอบ้านแกเรา
skeleton หนีแป๊บไม่รู้ยังหาของเราไม่เจอเลยนะคะโอ้ยหนีเสือ
ปะจระเข้
หนี โอ้ยหนี skeleton มาเจอ creeper หนี creeper มาเจอแมงมุม
แท็กมาพูดเลย
แล้วรีบแท็ก
สวยซ้ำสวยซ้อนสวยสวยสวยกุ๋ย
เจอภูเขาน้ำแข็ง
มี่อยู่ไหน
เฮ้ยใคร
แท็กเร็ว
เราจะไปหาคุณอามี่กัน
เรา
แท็กไปไม่ได้ มีแบตจะหมดแท็กไม่ได้
มันไม่มี Mcpe Master
พี่เชี่ยขอโทษ
สรุปก็คือของเราหายนะครับ ท่านผู้ชม
มู่ไปไม่ได้เดี๋ยวดูดิพี่ไปขนาดใช้อันนี้นะดูดิยังจมเลย
เดี๋ยวแป๊บครับ
ต้องใช้หน้าถึงมันจะขึ้น
ขออะไรนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
คือจะตายแล้วน่ะเฮือเฮือเฮือฟิ
ตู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 
จะเป็น
ตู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 
จะตายแล้วน่ะ
เรามีห้าสิบกว่าอันครับจำได้
มุขอมุไม่ไปแต่มุนำทางพี่เช่นไปภูเขาน้ำแข็งนะ
นะครับ
อืมกลับมาบ้านพี่จะพาไปนะ
จริงๆผมมีเท่านี้แหละความจริง
แต่ว่ามุต้องลอยน้ำเด้อ
เราทำอย่างนี้ครับจำได้
ว่ายน้ำเลยดุแรงเลย แต่มุเจอบ้านพี่เชียนแต่อู้เจอแกะ
พี่แกะอยู่นะ
ไม่บอก ผมมุยังไม่ได้ของสักอันเลยดิ ได้แต่ชุดเกราะกับหนังอ่ะ อู้เจอแกะสองตัว
พอดีแล้ว
แกะพี่ห้ามยุ่ง
ทำไม
เย่ได้แล้ว
มึงเดือเย่ได้ขนแกะมาหนึ่งอัน เดี๋ยว เดี๋ยวเจอแกะ อุ้ยเดี๋ยวเจอแกะสีดำ
นี่ครับเราก็ต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะครับ
อยากเล่นอ่ะ
เย้ในที่สุดก็ได้เตียงแล้วเย้ดีใจจุงเบย
เล่นดิ
อยากได้อ่ะ
ได้อะไร
อยากเล่น
ก็เล่นดิ
ถามว่ามีเครื่องไหม
ก็โทรศัพท์ปะเครื่องเล็กไปอ่ะ
เอาไปกี่ทีมไง
แทบแบะ
ฮะ
เอาไปกี่ทีม
เล่นโคเชียน เออเล่นเครื่อง Mister Dark Angel Rush
เฮ้ยเจอแมงมุม
ต้องรีบครับก่อนฮะ
ไม่เจอ
อีจิเกนเดอร์แฮนด์
แมงมุ มอู้กับเนื้อหมูกับหมู กับเอ่อกับแม่มด
เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ให้หมดเลยค่ะ
มันแวบมันแวบใช่ไหมมันใช้แท็ก
มีไก่อุ้ยน่ารัก
อุ้ยลืมไปว่ามีไม่มีที่ขุดซะด้วยสิ ทำไงดีหัวใจวาย
อ้าว
ขอเก็บของให้หมดก่อน
ดูของครับ เอาเอาขวานมาสองอันทำไมก็ไม่รู้ครับ
อุ้ยผู้ใส่ชุดเกราะทิ้งอุ้ย น่ะ นั่นนู่นอ่ะ
ไม่ไปขุดไม้เร็ว
เฮ้ยนั่นไงเจอ
เอาพี่พี่ไปเจออะไรด้วยเมื่อกี้ไม่เห็นเหล็ก
อะไร ก็ใช่ไง สามารถครับสามารถเอาเหล็กกับหินไปครับเป็น
แค่นี้เราก็จะเริ่มสร้างบ้านดีๆได้เลยนะครับ
เป็นเหล็ก
ฮะ
หินหินกับเอ่อ
เชื่อเขาขอสร้างบ้านเชื่อมได้ไหม
หินกับ
อืม
สร้างบ้านสร้างบ้านต่อแกเลยอะสร้างบ้านชั้นสองเด้อ
เอากัน เอาไปเผาก็ได้
จะอยู่บ้านเขาก็ได้
เหล็ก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 
วันนี้ผมจะสร้างบ้านกับ เออ
เขาอย่าเพิ่งเข้านะเขาเคลียร์พื้นที่อยู่
เอาแค่สองอันก็พอแล้วมั้ง
ขอเข้าไปดูหน่อยดิ
ไม่ต้องสอง
<laughs>
บ้านเล็กน่าดู
โต๊ะครับ ได้มาแล้ว เยส จะได้แล้ว
เดี๋ยวเขาสร้างทางพอแกเสร็จเดี๋ยวเขาจะสร้างทางเชื่อมขึ้นไปด้านบนเด้อ เชื่อมจิตเชื่อม
ต้องเดี๋ยวขอโอ้ไก่
เดี๋ยวเขาสร้างเองเขาจะสร้างชั้นสองด้วยอันนี้แค่ชั้นแรกเอง
เนี่ยเขาจะสร้างชั้นสามเด้อ
ไป งูลืมไปว่า
ยังไม่ต้องละเนี่ยเขาสร้างบ้านตัวเองเลย
ว่าจะสร้างอะไรนะ
ดินเยอะจุงเบย
เราสร้างบ้านของเราก่อนครับ สร้างบ้านใกล้ๆน้ำครับ เผื่อส
บ้าน เราไม่ใหญ่หรอกครับบ้านเรากว้าง
เอ้าที่ขุดไม่พอเหรอ
ร้างบ้านของเราฮะ
แย่
หนึ่ง
อุ้ยที่ขุดไม่ใช่ทางเหรอ
ปกติของผมสร้างอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม
ทำไมครับไม้ ก็ลืมไปว่ากูไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย
สี่ บ้านก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ อ้าว ครับ ลืมอะไรไม่ลืม ลืมครับประตู
นี่ไงที่ขุดตรงนี้เลย
อ๋อ แล้วประตูครับยายอ่ะ ทำไมครับประตูไม่ได้ เดี๋ยวหาประตูครับ
ประตูใช้บล็อกสามอัน
เย็ด
เอ้ย
มุด
บล็อกบล็อกไอ้นั่นอะ
ไปดิ ไปดิมุดจะไปขุดหินด้วย
บล็อกไม้หกอัน
เย็ดแค่
เออเนี่ยครับ
ไหนวะกูจำที่ที่กูจะไปไม่ได้
จำได้
เราตุ๊กขุดตุ๊บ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 ขุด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 
เดี๋ยวก่อน กูเป็นคนแก่ ไม่ต้องไปไหนอะ มันต้องกระโดดด้วยนะดูดิ
เดี๋ยวเข้าไป
แต่ไม่ได้เลย
รู้
เราแค่นี้ครับเราก็จะทำแบบ เคลียร์พื้นก่อนครับ
อะไรเงี้ย
ไปไหนได้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เริ่มกระโดด อยู่เราต้องไปดูขั้นสูงสุดในปัตตภี ด้านหลังภูเขาที่หิมะที่มุ่งไป หรือไปเดินนะ
มีไหนเอาภูเขาหิมะ
เราไม่เห็นหรอข้างๆว่า
มัน
เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเขาเคยไป
อืมไม่เคยมีใครพาเข้าไปเลย
ก็ใกล้บ้านแกอ่ะ
เออแม่งอุ้ยความหิวกินเนื้อซอมบี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะอุ้ยไม่ติดละ เทพ
บางครั้งก็ไม่ติดไง
เออมันบั๊ก
อ้าว
ไม่ได้บั๊ก
ผมก็เป็นตลอด
ไม่ติดอะไร
ผมแค่กินนะซอมบี้แล้วไม่ติด ถาวะ สภาวะอย่างนั้นนะ
คิดว่าบล็อกมันแค่นั้นที่แท้อยู่ในตัวอีกหกสิบตัว
มันอยู่ไหนอะที่มันจะไป
วางวาง
ต้องมีของเยอะๆมุขอเก็บดินก่อนอุ้ย เดี๋ยวมุจะกินทำไม
ไม่ต้องไม่ต้อง คลิปอาจจะยาวนานเกินไปนะครับเพราะเรา
เอ้าบัก แล้วมึงจะมักทำไมมักผม
ประมาณนี้ก่อนครับ
มันอยู่ไหนเนี่ย กูตามหาอยู่นะ กูตามหา มันอยู่เช่นไร ของที่กูตามหา
อยู่ไหน
อ๋อรู้ว่า
เอออุ้ยความหิวไม่อ่านดูสิเราคงตายเด้อ
เราก็คราฟของก่อนนะ
นี่ไก่พอดีอ๋อ
เอ
ลืมไปว่า
ออยู่ไหนนะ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 อยู่อยู่ไหนนานะครับไม่ได้อยู่ในนา
มีอาหารดื้อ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 
อยากกินอะไป
ฟึบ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 อ้าว เนี่ย
เราจะหลุม
อืมมัน
หลุม
อ้าวขามาอันเดียวเฉย
มันก็มาแล้วนี่ เราขุดไปเมือง
อาจจะแบบแหลกๆนิดนึงครับแบบ
อื
ขุดแล้วบล็อกมันไม่ยอมหายไปครับ
ม อดเลยนะครับ
เป็น เป็นเหมือนเขาเลย
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
นี่เตอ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 
อาจจะเป็นตรงที่พี่ฝาตั้งก็ได้ ขอไปดู
โหมี
โอ้ธาตุอย่างแรง
ขอไปโหลด MCP Master ก่อนเด้อ
โอ้ยยังไม่โหลดเลย
เราก็ต้อง
ไปโหลดให้หน่อยดิ
ทุ่มเห็ดทุ่มหอย ไม่จ่าย ทุบอ่อย
โหลด MCP Master ให้หน่อย
ออย ออยจ๋า
โอ้ย
ง่วงนอนค่ะ
เราอาจจะมีเออเราอาจจะสร้างได้อีกอันหนึ่ง
โอ้ยแค่ปิดแอร์มันถึงหน้าหนาวเลย
หนาวเลยเนี่ยเบอร์ยี่สิบสี่
หนาวใจ
โอ้ย
ก็เย็นกว่าขั้วโลกเหนือเฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ในห้องหนาวนะครับ
ข้างหลังใช่ไหม น่ะ เอามาจากห้องเพื่อน
ห้องเปล่า
งั้นผมก็ไปหาแบบฝั่งนู้นกันนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปหาเจอกันเราไปหาก่อน
ขุดนะครับขุดนะครับเอ้ยวางครับไม่ใช่ขุดโอ้ยอามี่ก็พานี่นะครับอามี่ซาซาพาผมมั่วนะ เฮ้ยไม่เกี่ยวเลย
ก็คือเห็นปะ
ฮะ
อัดรีวิวครับ
อร่อยอยากซื้อหน่อยอ่ะ
มันมีอาหารด้วยเด็
มีเชียง
พื้นที่ของฝากแต่ลงไว้นั่นแหละครับ
เด็ดอาหารมาดิ
มันไม่เห็นเลยเนาะ
รู้จักกุนเชียง
ฮะ
รู้จักกุนเชียง
คุณเชียงเหรอ
ไม่มาตายอยู่แล้ว
ช่างมันครับเดี๋ยวอาหารค่อยหาที่หลังครับบ้านเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนอยู่รอด
เอาพี่ฟ้าทำไมไม่เจอ
ไปเรื่อยๆนะ
เอ็ม ซี พี Master
ในเครื่องแบบนี้มันโหลด MCPE Master ไม่ได้
อยู่ไหม
ในเครื่องทำสีก็ไม่สามารถโหลด MCPE Master ได้นะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับคนใช้อย่างยิ่งนะครับ
ตอนตอนหลังแม่เนี่ย ตอนหลังแม่
งั้นเดี๋ยวผมขอพักคลิปแป๊บนึงนะครับ
ไม่ทัน
เออตอนนี้ผมว่าผมจะคิดดีกว่าครับเพราะว่า Mister Dark Angel เขาก็จบคลิปแล้วนะครับแล้วเขาก็ออกจากเซิร์ฟด้วยนะครับเอองั้นเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้เสร็จนะครับงั้นคราวหน้ามาเจอกันนะครับบายบายไม่ได้พูดตามใครนะครับโอเค
ขอต้นหมดแกต่อเด้อ
พอเสร็จแล้วเราก็เล่นต่อ
นี้
เพียงให้ไปยินโทรศัพท์ดิไปทำเรื่องจำเป็นดิ